เรื่องราวระหว่างเขากับเธอดำกับดาวกิ๊กกันจริงไหมแล้วNutTWistล่ะเกิดเหตุระเบิดอานุภาพรุนแรงที่กรุงเบรุตทรัมป์บอกไม่ใช่เกิดขึ้นเองฮะ สวัสดีครับผมชาปี้และนี่คือโซเชียลวูดนะครับผมกลับมาแล้วกับวันนี้นะครับและวันนี้เราจะมีเรื่องราวอะไรกันบ้างเตรียมไปติดตามกันเลยนะครับแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยมันมีคลิปใหม่คุณจะได้ไม่พลาดนะครับผม <laughs> หัวเราะทำไมอ่ะแล้วไปที่เรื่องราวแรกของเราในวันนี้เลยกับเกิดเหตุช็อกโลกที่กรุงเบรุตครับประเทศเลบานอนครับมีอานุภาพรุนแรงเกิดความเสียหายเป็นวงกว้างครับโดยนักวิทยาแผ่นดินไหวจากจอร์แดนผู้บันทึกข้อมูลการระเบิดระบุว่าระเบิดรุนแรงเทียบเท่ากับแผ่นดินไหวขนาด 4.5 ริกเตอร์ควันระเบิดยังลอยไปถึงกรุงดามัสกัสของซีเรียทั้งนี้พบว่าความเสียหายกินวงกว้างรัศมีไกลถึง10 กิโลเมตรครับอาคารบ้านเรือนเสียหายและหน้าต่างแตกกระจายทั่วเมืองหลวงและก็มีผู้คนนะครับเสียชีวิตและบาดเจ็บเบื้องต้นพบว่าต้นตอระเบิดนะครับมาจากไฟไหม้คลังสินค้าที่ใช้เก็บดอกไม้ไฟของท่าเรือในกรุงเบรุตแต่มีรายงานข่าวว่าโรงงานดังกล่าวมีแอมโมเนียไนเตรตกว่า 2,750 ตันเป็นของถูกยึดมาจากเรือสัญชาติมอลโดวาที่มีลูกเรือชาวยูเครนอยู่เมื่อปี 2558 นะครับทั้งนี้พบว่าโลกโซเชียลนะครับมีการแชร์คลิปและภาพเหตุการณ์จำนวนมากครับซึ่งได้เห็นถึงแรงระเบิดด้านนายมิเชลอูนะครับประธานาธิบดีของเลบานอนเตรียมประกาศสภาวะฉุกเฉินเป็นเวลา 2 สัปดาห์ในกรุงเบรุตนะครับหลังจากเกิดเหตุระเบิดรุนแรงที่โกดังสินค้าในท่าเรือนะครับเมื่อช่วงเย็นวันนี้นะครับตามเวลาของท้องถิ่นนอกจากนี้นะครับประธานาธิบดีเลบานอนนะครับยังได้จัดการประชุมคณะรัฐมนตรีเป็นการฉุกเฉินในวันนี้อีกด้วยทางด้านสถานทูตสหรัฐในกรุงเบรุตนะครับได้ออกแถลงการเตือนพลเมืองชาวอเมริกันนะครับที่อยู่ในกรุงเบรุตให้ระมัดระวังด้วยสารพิษที่ถูกปล่อยออกมาหลังการระเบิดพร้อมกับแนะนำให้ชาวอเมริกันนะครับอยู่แต่ในที่พักอาศัยและให้สวมหน้ากากป้องกันด้วยแต่ทว่านะครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ครับเชื่อว่าเหตุระเบิดที่เลบานอนนี้นะครับไม่ใช่อุบัติเหตุแต่เป็นการโจมตีประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกานะครับได้แสดงความเห็นในระหว่างการแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนที่ทำเนียบขาวว่าเหตุการณ์ระเบิดรุนแรงซึ่งเกิดขึ้นในกรุงเบรุตของเลบานอนอาจเป็นการโจมตีแม้บรรดาผู้นำของเลบานอนอาจจะบอกว่ามีสาเหตุการระเบิดมาจากสารแอมโมเนียไนเตรตที่ทางการเลบานอนยึดไว้ได้และเก็บไว้ในโกดังหลายปีแล้วก็ตามทรัมป์กล่าวว่าสหรัฐพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือเลบานอนหลังเหตุระเบิดที่โกดังบริเวณท่าเรือของกรุงเบรุตนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเมื่อผู้สื่อข่าวถามความเห็นเกี่ยวกับเหตุระเบิดครั้งนี้ผู้นำแดนลุงแซมนะครับก็กล่าวว่าตนได้พูดคุยกับนายพลของทางสหรัฐหลายคน ซึ่งต่างก็คาดการณ์ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ใช่การระเบิดที่เกิดขึ้นเองแต่เป็นการโจมตีด้วยการลอบวางระเบิดครับผมนี่ก็คือความคิดเห็นนะครับของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับแต่ก็ต้องติดตามต่อไปนะครับว่าเหตุการณ์จริงๆแล้วเกิดขึ้นจากอะไรกันแน่นะครับก็ขอแสดงความเสียใจอย่างมากนะครับแล้วก็ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตช่วงนี้ไปได้นะครับผมสำหรับเหตุระเบิดที่กรุงเบรุตครับผมแล้วก็ไปที่เรื่องราวต่อไปเลยนะครับกับแมวแหกคุกไม่ใช่คนที่ชื่อแมวแต่อย่างใดครับนั่นคือแมวจริงๆครับซึ่งถูกคุมขังโทษฐานขนยาเสพติดเข้าสู่เรือนจำเวริกันดาในกรุงโคลัมเบียนะครับเมืองหลวงของประเทศได้หลบหนีออกจากห้องขังที่มีเจ้าหน้าที่เฝ้ายามอย่างแน่นหนาหลังถูกจับกุมได้เพียงไม่กี่วันครับหนังสือพิมพ์อารูน่านะครับอ้างเจ้าหน้าที่เรือนจำว่าเมื่อวันเสาร์ที่1สิงหาคมที่ผ่านมานะครับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของเรือนจำตรวจพบว่าแมวตัวนี้มีถุงพลาสติกขนาดเล็กผูกอยู่ลำคอซึ่งภายในบรรจุเฮโรอีนเกือบ2กรัมซิมการ์ด2ใบและชิปหน่วยความจำนะครับโดยการสืบสวนพบว่าแมวตัวนี้ลักลอบนำยาเสพติดและสิ่งของต้องห้ามเข้าสู่เรือนจำเวริกาดานะครับแมวดังกล่าวครับจึงถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำเพื่อสืบสวนสอบสวนเจ้าของต่อไปนะครับแต่มันกลับหนีออกมาได้ในวันอาทิตย์ที่2สิงหาคมที่ผ่านมาครับทางการท้องถิ่นจึงเริ่มการไล่ล่าเพื่อตามจับกลับมาโดยเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนสอบสวนนะครับเชื่อว่าแมวตัวนี้นะครับถูกใช้เป็นผู้ลักลอบขนสิ่งของผิดกฎหมายเป็นประจำ โอ้โห ตอนนี้ก็ยังจับไม่ได้นะครับยิ่งกว่าไมเคิลสคอฟิลด์ครับสำหรับน้องแมวตัวนี้น้องแมว <laughs> ก็ต้องรอต่อไปเลยว่า จะจับน้องเขาได้ไหม นะ แล้วก็ไปที่เรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลกับช่วงข่าวดีๆกันบ้างดีกว่านะครับกับ แรทเช็ด จิตอำมหิตตัวอย่างซีรีส์อย่างเป็นทางการจาก Netflix ก่อนหน้านี้นะครับก็ปล่อย skin ปืนใหม่ตัวละครใหม่และตอนนี้ครับผม Act 2 Battle Pass Trailer จาก Valorant ครับ แล้วไปที่เกมใหม่ล่าสุดนะครับ Fall Guys Run Trailer PS4 ครับ โดยเกมนี้นะครับมาแรงมากๆครับเพราะพี่เอก Heartrocker นะครับก็ได้ cast เกมนี้ด้วยตอนนี้ครับติดแฮชแท็กอันดับ4เนี่ยมาแรงสำหรับการเล่นเกม Fall Guys โหดมันฮาหรือเปล่าก็ไปติดตามดูคลิปเต็มๆได้ที่ช่องของพี่เอก Heartrocker นะครับผม
จับ
กด shift กด shift กด shift สิเพื่อน
จับกันได้จับกันได้
อย่าดึงขอร้องล่ะ เอาชิด เฮ้ยอย่าตก
ไม่นะ
และไปที่ Olympus ครับเปิดตัว OMD EM10 Mark 4 ครับกล้องในระบบ MFT ตัวใหม่ที่มาพร้อมจอสำหรับเซลฟี่ครับผมโดยที่ body อย่างเดียวนะครับอยู่ที่ประมาณ 21,700 บาทนะครับแต่ถ้าพร้อมเลนส์ kit 14-42 นะครับอยู่ที่ประมาณ 24,800 บาทครับและนี่ก็คือช่วงข่าวดีๆครับแล้วไปต่อเลยที่ดำและดาว กิ๊กกันจริงไหม เฮ้อ ก่อนหน้านี้นะครับเราได้นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับน้องดาวและ Dumdotdom นะครับที่เขามีข่าวกันว่าแบบกิ๊กกันเพราะว่าน้องดาวนะครับได้ไปเล่น MV ของ KRK กับยังดำนะครับในเพลงเทเบียที่ featuring กับ Cosmic นะครับที่น้องดาวและน้องเนยนะครับได้ไปเล่น MV แล้วก็ใน MV นะครับน้องดาวนะครับก็จำนวนเนี้ยกับน้องดำแล้วก็มีกระแสออกมามากมายว่าเขาแบบคอหากันกิ๊กกันนู่นนี่นั่นที่เราได้นำเสนอไปแล้วนะครับถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปนั้นนะครับไปดูได้ที่ตรงนี้นะครับนั่นแหละครับผมแต่ล่าสุดครับผมน้องดาวนะครับจากช่อง DawDaw นะได้ทำคลิปนะครับเที่ยวกับคุณดำ1วันแล้วก็มีวงเล็บดำดาวด้วยน้องดาวนะครับก็ได้เดินทางไปหาดำนะครับถึงที่บ้านแล้วก็ได้พากันแบบออกไปเหมือน dating เลยนะไปเที่ยวไปทานอาหารไปขับรถโกคาร์ทเล่นนะครับผมก็บอกเลยว่าในคลิปนะก็แบบสวีทหวานหวานแหววมากๆนะครับและนอกจากนั้นนะครับใน Facebook ส่วนตัวของดำก็ได้โพสต์คลิปของน้องดาวนะครับที่เขาได้ไปเที่ยวกันนะครับแล้วก็แบบเขียนว่ายังไงยังไงก็มีคนนะครับเข้ามาคอมเมนต์ให้จิ้นกันอย่างมากมายครับผมและนี่ก็คือเรื่องราวของน้องดำกับน้องดาวนะครับที่เขาได้ทำคลิปไปเที่ยวกันแต่ทว่าครับดำก็ได้โพสต์ Facebook ว่าจะ cover เพลงให้เพราะกว่าต้นฉบับ NutTWist นั่นคืออะไรก็คือหลังจากที่เขาได้โพสต์ไปนะครับ NutTWist หรือว่านัทแฟนเก่าของดาวนั่นเองก็ได้มาตอบว่าสุดจัดและดำก็มาตอบว่ามาวะมาวะครับและ NutTWist ก็ยังตอบว่าปั่นกันเก่งเกินก็คือจากช่องของ VAST Studio นั่นเองนะครับเขาได้ปล่อยเพลงนะครับที่ชื่อว่าเป็นแฟนบ่ได้ featuring PAP Beat Band นะครับ NutTWist นะครับก็ได้ปล่อย MV ตัวนี้ออกมา
เธอบอกว่าไม่ใช่ฉันที่ทำให้เธอนั้นยิ้มได้ ไม่อยากจะเป็นพี่น้องแค่นับเป็นแฟนคงไม่ใช่
แล้วดำนะครับก็มาโพสต์ลง Facebook ส่วนตัวว่าจะ cover เพลงนี้ให้เพราะกว่าต้นฉบับ NutTWist ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะและนี่ก็คือเรื่องราวของเขาและเธอและเขาอีกหนึ่งคนนะครับนั่นคือเรื่องราวของน้องดาว ดำแล้วก็ NutTWist นะครับจากช่อง VAST Studio เรื่องราวที่จะเป็นศึกรักสามเศร้าหรือจะเป็นยังไงบ้างก็ต้องรอติดตามนะครับสำหรับเรื่องราวของดาวดำนัทครับผมและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นภายในโลกของเราภายในวันนี้นะครับชอบใจคลิปแบบนี้นะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจที่สำคัญกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจนกว่าเราจะพบกันใหม่กับโซเชียลวอทวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ บาย เตรียมไปติดตามกันเลยนะครับแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยมันมีคลิปใหม่คุณจะได้ไม่พลาดนะครับเล่นเสียงซะด้วย <laughs> และไปที่เรื่องราวแรกของเราในวันนี้เลยกับ ดาวดาวดาวดำนัดอะไรวะ <laughs> นั่นแหละครับผมก็ต้องรอติดตามเลยว่าเรื่องราวจะเป็นต่อว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปว่าเขาจะปั่นกันขนาดไหนครับก็ต้องรอติดตามสำหรับ น้องแมว